โอเค ลองนึกภาพดูนะ คุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง รู้สึกหนักๆ หน่วงๆ แปลกๆ ทำไมตัวมันใหญ่ขนาดนี้ พอลืมตาดูเท่านั้นแหละ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับร่างกาย ทำไมผิวหนังกลายเป็นสีเทาๆ แล้วทำไมตัวถึงบวม เหมือนลูกโป่งขนาดนี้ เดี๋ยวกันนะ นี่มัน ฮิปโป คุณกลายเป็นฮิปโปตัวเบื้อมแล้วจ้า ตอนแรกก็เหวอๆไปเลยแหละ พอลองขยับตัวดู รู้สึกอ้วนแบบพิเศษ เดินทีก็แผ่นดินสั่นไหว แค่ยืนเฉยๆอะยังเหมือนเหยียบโลกให้แบนเลย แต่เดี๋ยวก่อน พอได้ลองก้าวขาเท่านั้นแหละ โห นี่เราวิ่งได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอ ฮิปโปมันวิ่งได้ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใครว่าตัวอ้วนๆ เดินช้า ฟังไว้นะ พี่ฮิปโปตัวนี้ สับขาเร็วระดับ Fast and the Fat เลย หลังจากเริ่มชินกับการเป็นสัตว์บิ๊กเบิ้ม ก็ถึงเวลาสำรวจชีวิตใหม่ คุณเดินโฉบไปริมแม่น้ำ พอลงน้ำปุ๊บ เอ้า เฉยๆนี่ น้ำไม่ลึกเลยแฮะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมขยับขาไม่เหมือนว่ายน้ำเลย ที่แท้ฮิปโปไม่ได้ว่ายน้ำ แต่เดินใต้น้ำเฉยๆ โคตรชิลอะ คิดภาพดูนะ เวลาคนอื่นต้องว่ายน้ำแบบเหนื่อยๆ แต่คุณเดินสุขใต้น้ำ เหมือนเดินเล่นในห้าง เจ๋งปะล่ะ พูดถึงการกิน ชีวิตในร่างฮิปโปนี่ ก็เหมือนเทศกาลบุฟเฟ่ต์ 24 ชั่วโมง แบบไม่มีพัก ฮิปโปกินวันละ 40 กิโล คุณสามารถกินใบไม้ใบหญ้าแบบเพลินๆ ไม่มีอั้น อร่อยแบบสายเขียว เวลาค่ำๆ ก็ลุยออกหากินในป่า โชว์ skill ปากไว กินไม่หยุด ลองคิดดูสิ แค่กินอย่างเดียวก็เป็นงานประจำแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนนะ ชีวิตฮิปโปอ่ะไม่ได้มีแค่ความอ้วน และการกินแบบอิ่มพุงแตกเท่านั้น คุณคือสุดยอดนักล่า หัวร้อนที่ใครๆก็ต้องเกรง ฮิปโปมีกรามที่แข็งแกร่งที่สุดในธรรมชาติ ขนาดจระเข้ยังไม่กล้าแหยมมาเล่นกับคุณเลย โหดมากแม่ แถมเวลาใครมารบกวน คุณยังสับขาเร็วปานฟ้าผ่า พร้อมฟาดทุกอย่างที่ขวางหน้า เรือใครลอยผ่านมาแบบไม่ระวัง โดนฟาดไปหลายรายแล้วจ้า แล้วถ้าคุณกังวลเรื่องการอยู่ร่วมกันกับครอบครัวแล้วก็ ไม่ต้องห่วงนะ เพราะฮิปโปอ่ะมันสังคมจัด คุณจะอยู่กับกลุ่มฮิปโปอีกเพียบ พวกมันทั้งนอนกลิ้งในน้ำ เล่นกันเหมือนสปาแนวธรรมชาติสุดหรู สบาย ชิลทุกวันไม่มีอะไรดีไปกว่านี้อีกแล้ว การเป็นฮิปโปมันก็ไม่ได้ยากสักทีเดียว ถ้าคุณชอบการเป็นเจ้าแห่งน้ำ การเป็นตัวที่โลกต้องกลัว และการกินอย่างราชา ไม่ต้องคิดอะไรมาก คุณจะฟินแน่ๆ แถมในฐานะฮิปโปตัวเบิ่ม คุณยังเป็นจุดเด่นของซาฟารี นักท่องเที่ยวจะแห่มาถ่ายรูปคุณไปทั่ว จะเกิดใหม่ทั้งที ก็ต้องเป็นตัวเด่นๆ แบบนี้สิ สุดท้าย เมื่อคุณชินกับการเป็นฮิปโปแล้ว คุณจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตแบบนี้มันก็โอเคนะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ลุยกินน้ำ กินหญ้า ฟาดศัตรูที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ชีวิตอะก็มีความสุขแบบเรียบง่าย แต่สนุกในแบบของมันเองไงล่ะ ชีวิตแบบฮิปโปนี่แหละ อาจจะเป็นคำตอบที่เราตามหามาตลอดก็ได้นะ